สวัสดีครับ มื้อนี้ทุ่งนาคำเกษตรพอเพียงเฮากับพามาเบิ่งอีกหน้าหนึ่งครับมื้อนี้มาเบิ่งนาคำเฮาครับหม่องที่เฮาสิเฮ็ดเกษตรพอเพียงนั่นแหละครับ ก็คือตอนนี้เฮามีบ่อกบแล้วครับ มีสองบ่อ กับบ่อกบเฮา เอามาลงใหม่เมื่อคืนนี่ครับ ไปกรีดยางอยู่ แม่บ้านเพิ่นเอามาปล่อยไว้หม่องอยู่หม่องเซามันก็ยังบ่ทัน หม่องง่อยก็ยังบ่ทันหลายอยู่ครับ เช้านี้เฮาก็เลยมาเบิ่งแต่เช้าแหน่ ก็เลี้ยงไว้เพื่อเป็นแหล่งอาหารของเฮาครับ อันนี้ก็มีปลาอยู่ครับอยู่สระน้ำนี่ปลาเก่า ของเฮาแต่ว่าก็บ่หลายปานใดมีปลาเข็ง ปลาคอปลากดเหลืองครับ แต่ว่าก็บ่หลายดอกครับ เพราะว่าเฮาเอาขึ้นกินแล้ว เหลือไว้หามันขยายพันธุ์เองก็ แล้วแต่อันนี้ เพื่อเฮาสิบ่ได้ต้องซื้อแม่พันธุ์หลาย เฮาก็มีสาหลายหน่วยอยู่ครับ เฮาก็ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่ได้บ้านเฮา เฮาก็ลองเฮ็ดไป ผมก็เพิ่งเฮ็ดแค่ได้ปีหนึ่งนี่แหละครับ กำลังเฮ็ดได้ปีหนึ่ง เพราะว่า อันนี้ กลับมาอยู่บ้าน แต่ก่อนก็ไปหารับจ้างรับบายเป็นพ่อค้าแม่ค้าพุ่นละครับ ขายกับข้าวกับน้ำแต่ว่า มัน ถึงเวลาเฮาก็มา เพราะว่า เฮาก็เริ่มอายุหลาย กลับมาเฮ็ดจักหน่อยเฮาสิเฮ็ดบ่ได้ ตอนนี้เฮายังมีแฮงอยู่ปลาบ่อเก่าครับ หลังจากเพิ่นสิตายน้ำสิลงไปซะก่อนแล้ว <laughs> น้ำเหมิดเพิ่นก็เริ่มมีน้ำแล้วแต่น้ำยังบ่ทันเต็มสระอยู่ครับ ก็ต้นมะพร้าวปีหนึ่งครับ ต้นมะพร้าวปีหนึ่ง ผักขาเอาก็ปลูกไว้ข้างๆกันนี่พอได้กิน ผักบุ้งก็งามโพดครับ ตัดออก ก็งามโปงไหมอยู่เทิงคู่ก็มีอยู่ในสระก็มีเต็ม ก็บ่ได้ขายดอกครับ เพราะว่า <laughs> ทำเรื่องการขายบ่ค่อยเป็นก็กินไป มี เพื่อนฝูงมาหา พี่น้องมาหาก็ ให้เพิ่นเก็บเอาครับ ก็เฮาก็มีสระหม่องนี้อยู่สามหน่วยครับ แต่บ่ทันได้ปล่อยปลาแล้วครับ ปีนี้ น้ำยังบ่เต็ม เป็นสี่กับหน่วยนี้ครับ สระหน่วยใหญ่ อันนี้ นี่ก็ปลาเก่าคือกันแหละครับเนี่ย ปลาเก่าเฮาเลี้ยงไว้แต่ปีกายพุ้น เอาขึ้นกินบ่หมด เหลือไว้ให้เพิ่น หาเพิ่นออกลูกให้ว่าซั่นดอก แดดวางยานี่ได้กางสแลมให้เพิ่นครับ น้ำเหลือน้อย ครับ มันก็เหลือหลายอยู่ ก็พอได้เบิ่ง ยามมันมากินอาหารคลายเครียด มันรู้สึกมีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง กับการใช้ชีวิตจั่งซี้ ถ้าเราเห็นสิ่งที่เราเลี้ยงไว้ หรือว่าปลูกฝังไว้ มันก็เฮ็ดให้ชีวิตเรามันสดชื่นขึ้นครับ บ่อนี่ก็มีปลาหลายเลยครับ ปีที่แล้วนี่กินหมดปีครับ ว่าได้ขายบ่ เฮาบ่ค่อยได้ขายดอกครับ ครอบครัวเฮามันใหญ่ เฮาก็เอาไว้กิน ถ้าขายก็ขายได้แหละครับ อันนี้ก็แหนแดงครับ แหนแดงเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน หาตัวบ่อใหญ่มันตาย กล้าเบี้ยกล้าหมากบ่ขึ้นดอกครับ เฮ็ดไปทุกอย่าง นั่นก็คือทุ่งนาเฮา ไถฮุดไว้ล่ะครับ กล้าก็กำลังยาว บ่ทันมีน้ำสิได้ใส่ปุ๋ย เฮาบ่ได้เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ดอกครับ แต่ว่าเฮาบ่ใช้แค่ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมีเฮาก็ยังใช้อยู่ เพราะว่าดินเฮามันยังต้องใช้เวลาอีก อนาคตก็บ่แน่ อันนี้ก็คลองไส้ไก่ครับ ขุดไว้ปีนี้แหละครับ ขุดหว่างเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย เห็นมันได้ผลก็เลยลองขุดเบิ่ง ปลาจากบ่อใหญ่แหละครับ เอามาปล่อยไว้ ตัวใดมันน้อยเอาขึ้นมาก็เอามาปล่อยถิ่มไว้ เต็มแล้วครับ ตอนนี้ อยู่บ่อนี่แหละ น่าจะหลายกว่าหมู่ที่จริงอะ เอามาไว้เพิ่นก็ใหญ่แล้วครับ อยู่คลองเฮาก็สุด จกจนสุดไฮ่นาพุ้นล่ะครับ อยู่หม่องนี้ก็ประมาณ 4-5 ไร่ เฮาก็ขุดสระหน่วยหนึ่งไว้อยู่เทิงพุ้นครับ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดหยัง ก็เอาปลาไปปล่อยไว้อยู่ หาเพิ่นออกลูก เพิ่นบ่ออกก็แล้ว เฮาค่อยซื้อมาปล่อยใหม่ บรรยากาศมันก็มีความสุขหลายครับ ไก่ไข่เฮาก็เลี้ยงแล้วครับ พู้นฮ้อง พู้นสงสัยเพิ่นไข่แล้วเพิ่นก็ตาก เฮาสิพยายามสร้างแหล่งอาหารของเฮาให้มันเพียงพอ ยังบ่ต้องเว้าถึงว่าการเพิ่มรายได้ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ ยังบ่ทันอยู่โตครับ กำลังเริ่ม มันมีปลาดุก ปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาตะเพียน ปลานิลครับ อยู่บ่อเดียวเลี้ยงรวมกันเลยครับ อ๋อ ปลาข่อยังบ่มี ปลาข่อบ่ได้ขึ้นมาดอกครับหม่องนี้ แต่ว่าสิว่าสิบ่ให้ขึ้นมา เพิ่นก็คงห้ามบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นทางน้ำ เพิ่นก็สิขึ้นมาจากบ่อข้างใต้ ขึ้นมาทุกปี ปีนี้ก็กั้นไว้ มันไปนาเพิ่น นาพี่น้องกันนั่นละ มันไปหลายโพด ไปน้อยๆ ก็บ่ว่า <laughs> ไปจนเพิ่นได้ขาย ปีที่แล้วนะ ปีนี้บ่อนี่ก็หลายแฮงครับ ปลา เอามาปล่อยใหม่ ครับผม แค่นี้ครับ